สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการทีวีของคนพะเยา รายการที่จะนำเอาความคิดเห็นของคนในจังหวัดพะเยา มาพัฒนาและต่อยอดทีวีให้คนในพะเยาได้รับชมกันครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่บ้านดงสุวรรณอำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาของเรานะครับ เอ๊ะ คนที่นี่เปิ้นชอบดูทีวีกันขนาดเลย เราไปพ้อกันแหมหลังหนึ่งนะครับว่าเปิ้นดูหยังกัน แล้วเปิ้นอยากจะฮื้อทีวีของพะเยาของเราเนี่ยเป็นจะใด แล้วเปิ้นมีความคิดเห็นจะใดเกี่ยวกับทีวีของเราไปติดตามกันเลยครับ
อืมอ๋อหวัดดีหวัดดี
อันปอจิปออย่างนี้ครับ
พ่อสมรสกัลยา
ปอ ปอสมรส
พ่อสมรส
แล้วแล้วแม่เหรอฮะ
แม่บัวลำเจ้า
แม่บัวลำ อันเดี๋ยวพอดีว่าก่ายหน้าบ้านแล้วหันเปิดทีวี
อืม
ก็เลยอยากจะเข้ามาอู้กับแม่กับป่อไอ้เนาะว่าดูอะหยังอยู่นะฮะ
อ่า อืม ดูทีวีอยู่
อืม
เอาเจ้า
ดู
ดูข่าวครับดูหาข่าว
ทีวีข่าวดูละครของ
ส่วนส่วนมากที่ดูกันตึงวันนี่นะฮะดูดูอะหยังกัน
ข่าวของ ดูดูข่าวตอนแลงก็ดูข่าว
ดูข่าวการบ้านการเมืองที่เป็นเดือดร้อนกัน
อันนี้ การเมืองหมู่เนี่ย
เนาะ
อืม
แล้วก็ถ้าว่าทีวีแต่เมื่อนะครับเป็นทีวีจะใดนะครับ
ขาวดำจ้ะ
ขาวดำมีช่องนักก็
มีหลายช่องขนาด
หลายช่อง
ช่องช่องมันก็มีที่ช่องอยู่ สี่สามสี่ห้าสองเนี่ย
แล้วถ้ายังว่า
มีช่องเจ็ดช่องสาม ช่องแปด
แล้วบาเดลกับตะเมินนี่อันไหนนักกว่ากัน
ช่อง โอ้บัดเดี๋ยวนี้แล้ว
เนาะ
บัดเดี๋ยวนี้มีร้อยกว่าช่องแล้ว
เนาะแล้วดูกันครบก็ครับ
บ่ฮู้
ครบมาครบถ้าลูกมาถึงมีครบ
บ่ครบอ่ะอืม
อ๋อ
พ่อแม่บางครั้งก็บ่จ้างไหม
อืม อืม
บ่จ้างปั๊บไฟกันเลยแบบดูหลายช่อง
ไปปั๊บ
แม่ฮู้ก็ว่าที่เขาส่งสัญญาณให้เขาพอนี่มันมันอยู่ตะใด
บ่ฮู้
บ่ฮู้
เขาว่าช่องสามก็ช่องสามอยู่ในหม้อ
ช่องละเนาะเขากำฮู้ว่ามันอยู่ตะใด
เขาว่าช่องเจ็ดก็ช่องเจ็ดอยู่ในหม้อแต่แต่หม้อ
เออ
มันอยู่ในหม้อ
แล้วถ้าเกิดว่าพะเยาของเขาเนี่ยนะมีช่องที่ออกอากาศคือครับปล่อยแม่ดูนะ
อืม
อยากจะคือช่องของพะเยาช่องนั้นมีเนื้อหาอย่างพ่อง
ก็มีข่าวของมีละครของมีมวยของ
มีตีความตีความหูอย่างนั้นน่ะเนาะ
เออ มวยมวยมันก็หุมอยู่
ที่เปิ้นสอนให้เราอ่อนได้หูตัวเองน่ะเนาะ
เออละออนกับใครหู้ตั้งการเงินของนั่นเนาะ
อันป่อสอบมวยแหละ
สมัยอยู่
โอ้ย
คุยกับหลานนี่แย่งกันเนาะหลานนี่ดูการ์ตูน
เนี่ยเนี่ยดูคนคนละอันเลย
เออ เออ ยังมาเนี่ย
อ๋อมีทีวีสองเครื่อง
ยังมาเนี่ยเที่ยงนี่อย่าดูมวยก็มี
เอ้ยถ้าเกิดว่าอย่างถ้าพะเยามันมีทีวีของเก่าๆแท้ๆนะครับเนาะในถ้าเขาเจิญบอกให้อีแม่นี่ไปเป็นพระเอกนางเอกจะไปกันนี่
โอ้คนทั่วมันก็เดี๋ยวไปว่ะ
เอาไปกะเอาไปกะ
เนาะ ถ้าเอาไปนี่ก็ดีอยู่เออ
อยากจะไปเป็นอะไรอย่างเนาะ
ก็ไปเป็นคนเท่านี่ก็มันจะไปเป็น
เป็นพ่อเป็นแม่นะเนาะ
พระเอกนางเอกนี่มาได้อะ
มาได้
เออไปเป็นคนเท่าเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนี่ก็เออไปถามอย่างนี้ได้อยู่เนาะ
ถ้าถ้ามันเกิดขึ้นมาได้เนาะ
ถ้ามันเกิดขึ้นมาได้นี่ดี
ปอปออยากจะช่วยอะไรอย่างในในทีวีพะเยานี่ของก่อน
โอ้มันเปิ่นทับมานี่ก็ช่วยเพิ่นห้องยะเนาะ
อย่างอย่างเช่นช่วยด้านเนื้อหาอีเนาะเออเป็นเป็นแหล่งข่าวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป่อแล้วก็แม่จะได้นะครับที่ที่มานั่งอู้คุยกันนี่เนาะ
เนาะ เออ นั่นนะครับ ครับครับครับ ครับครับนั่นครับ
แล้วเขาก็จะเอาเสียงของป่อกับอีแม่นั่นเอาไปพัฒนาทีวีพะเยาเหมือนกันเนาะเผื่อจะให้มันเกิดขึ้นในอนาคตแต่วันนี้ขอบคุณ
อืม นั่น ถ้าถ้ามันไปได้ดีต้องจัดดีอะลูกเอ้ย
ได้กะ
มันน่าจะอนาคตข้างหน้ามันจะดีขึ้นอย่างน้อยเนาะ
เนาะ
คนพะเยาเขามีช่องทีวีอย่างเวลามาสัมภาษณ์ตัวนี้มันก็ได้อู้กันเวลาหู้แรงข่าวอย่างกันได้อู้ได้บอกไปอีแน่
ก็ก็ยังเอี้ยเนาะตีมามานั่งอู้มาคุยกันนี่เนาะจะได้เอาตังเพไปออกคือตังในเมียงเขาพ่อห้องนี่
นั่นนะครับ เออ เออ เออนั่นครับมันจะดีขึ้นเนาะ